การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับ หรือว่าปีหมูนะครับ ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีกุนกันนะครับ ว่าคนเกิดปีกุนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบหรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวท่านนั้นเกิดในนักษัตรปีกุนหรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวท่านนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ สามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของท่านไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าตัวท่านนั้นเกิดในนักษัตรปีใดนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับการงานของคนเกิดปีกุนครับ ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ การงานของคนเกิดปีกุนมีเรื่องให้คิดให้กังวลใจไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ และมักจะเป็นปัญหาและอุปสรรคที่เข้ามาทำให้คนเกิดปีกุนนั้นกังวลใจว้าวุ่นใจนะครับ คนเกิดปีกุนมีเกณฑ์ที่จะเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆครับในเรื่องงานนะครับ รวมถึงการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่คนเกิดปีกุนเนี่ยจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ บางท่านเจอกับการเปลี่ยนแปลงที่เรียกได้ว่าจะทำให้ต้องย้ายงานออกจากงานนะครับ หรือว่าเจอการโยกย้ายนะครับ สำหรับอีกหลายๆท่านต้องบอกว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบกับเนื้องานโดยที่ตัวท่านเองนั้นไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับ แต่ก็จะรู้สึกอึดอัดใจ มีความกังวลใจ มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับ จริงๆแล้วไพ่เก้าดาบเนี่ยเราจะพูดถึงลักษณะของความกังวลใจนะครับ หรือว่าสิ่งที่ทำให้คนเกิดปีกุนกังวลเนี่ย คนเกิดปีกุนเนี่ยส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นความกังวลใจที่คนเกิดปีกุนนั้น กังวลใจกับมันมากจนเกินไปนะครับ จริงๆแล้วปัญหาที่คนเกิดปีกุนจะเผชิญในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ จะเป็นลักษณะของปัญหาที่คนเกิดปีกุนนั้นสามารถที่จะเอาชนะได้ก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับ หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีกว่า แต่ตอนนี้ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีกุนจะรู้สึกกังวลใจแล้วก็ร้อนรุ่มใจนะครับ คือเห็นปัญหานั้นตัวใหญ่กว่าความเป็นจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคนเกิดปีกุนครับ ต้องตั้งสติดีๆนะครับใช้ปัญญาพิจารณาปัญหาแล้วจะผ่านสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยดีนะครับคนเกิดปีกุนในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ก็ต้องบอกว่า นอกจากปัญหาต่างๆแล้วก็มีเรื่องดีๆนะครับอย่างแรกก็คือคนเกิดปีกุนมีเกณฑ์จะได้รับความช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนในเรื่องงานจากคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะกับไพ่สิบเหรียญซึ่งเป็นไพ่บทสรุปในดวงชะตาการงานก็ต้องบอกว่าใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำธุรกิจกับที่บ้านหรือรับช่วงต่อกิจการเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับสิ่งที่กังวลหรือว่าสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านหรือผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับค้าขายก็เช่นเดียวกันนะครับจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็จะสามารถแก้ไขได้จัดการได้นะครับคนที่ทำงานออฟฟิศก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือเมื่อเจอปัญหาอุปสรรคแล้วจะผ่านได้หรือไม่อยู่ที่การจัดการกับสภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างแรกถ้าคุณสามารถตัดความกังวลต่างๆทิ้งไปแล้วโฟกัสหรือว่าตั้งสมาธิกับการที่จะหาวิธีการในการแก้ปัญหาเหล่านั้นคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดีครับเอาละครับเอาใจช่วยคนเกิดปีกุนทั้งหลายในดวงชะตาการงานนะครับความท้าทายอุปสรรคปัญหารออยู่แต่สิ่งเหล่านั้นจะพิสูจน์ความเก่งในตัวของคุณครับเพราะฉะนั้นขอให้ มีความมั่นใจในตัวคุณเองและสู้กับปัญหาด้วยปัญญานะครับ ดวงชะตาการงานผ่านไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีกุนกันบ้างนะครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีกุนจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่สิบดาบเนี่ยเราจะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีกุนที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับบางท่านก็หาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดไม่มีเหลือเก็บบางท่านก็เป็นหนี้เป็นสินนะครับจากทั้งสิ่งที่ตัวเองสร้างไว้และจากคนรอบข้างสร้างไว้แล้วท่านนั้นต้องไปรับผิดชอบนะครับบางท่านก็เงินขาดมือการเงินไม่คล่องตัวสักเท่าไหร่ แต่ในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา การเงินของคนเกิดปีกุนจะกลับมาอยู่ในช่วงขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับคนเกิดปีกุนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาทางช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะกับใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วแล้วกำลังมองหาอาชีพเสริมรายได้เสริมช่วงเวลาหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับคนเกิดปีกุนทำอะไรแล้วในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ต้องบอกว่า จะสำเร็จได้โดยเฉพาะกับเรื่องเงินนะครับไพ่เก้าเหรียญเนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีกุนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลาในเรื่องที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องเช่นมักจะได้รับข้อเสนอดีๆในเรื่องเงินมักจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินหรือบางท่านเองก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ลงทุนทำอะไรแล้วเห็นเงินนะครับสร้างกำไรให้กับตัวเองหรือว่าสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีการเงินของคนเกิดปีกุนในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นอย่างชัดเจนครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีกุนเรียกได้ว่าหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับก็ขอให้คนเกิดปีกุนนั้นนะครับ ใช้เงินอย่างมีสติด้วยเช่นกันหาได้เท่าไหร่นะครับไม่สำคัญว่าเรานั้นจะ เก็บได้เท่าไหร่นะครับสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะทำให้เงินที่เราได้มานั้นงอกเงยนั่นเองนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีกุนนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนบ้างนะครับว่าในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีกุนนะครับในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีกุนกำลังจะสั่นสะเทือนครับคนเกิดปีกุนในช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าจะมีปัญหาบางอย่างในความสัมพันธ์นะครับไพ่หนึ่งดาบจะพูดถึงปัญหาบางอย่างหรืออุปสรรคบางอย่างที่เข้ามากระทบกระเทือนดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนนะครับบางท่านจะเจอกับสถานการณ์ที่ต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลคิดเห็นไม่ตรงกันและยึดเหตุผลของตัวเองเป็นที่ตั้งความขัดแย้งจึงเกิดขึ้นนะครับในขณะที่อีกหลายๆคู่ที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเจอกับสถานการณ์ที่คู่ของท่านหรือคนที่ท่านนั้น กำลังคบหาดูใจอยู่เขาอยากจะลดสถานะหรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานะไปในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ลดระดับความสัมพันธ์หรือไม่ก็เป็นลักษณะของการที่ยังไม่คิดจริงจังยังไม่คิดจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อกับท่านนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วช่วงหนึ่งจนถึงสิบห้าสิงหาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักของคนเกิดปีกุนดูจะมีปัญหาต้องแก้ไขต้องปรับตัวเยอะพอสมควรนะครับแต่สถานการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีกุนในเพียงช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะครับคนเกิดปีกุนจะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านี้ได้นะครับไพ่หกเหรียญเนี่ยเราจะพูดถึงการที่คนเกิดปีกุนสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าอกเข้าใจคนรักของท่านได้เป็นอย่างดีรวมถึงตัวคนรักของท่านเองนะครับต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นผ่านสถานการณ์บางอย่างแล้วทำให้ความรักเติบโตไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนต้องบอกว่าอุปสรรคปัญหาทำให้เรานั้นได้เรียนรู้และได้เติบโตครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีกุนสำหรับคนมีคู่อยู่แล้วหรือว่าคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็จบไปคนโสดยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครแต่หากมีโอกาสก็จะต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่น้อยและโอกาสเหล่านั้นคุณมักจะเจอกับคนที่เขาทำอาชีพหรือทำสิ่งใดก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการให้ความช่วยเหลือคุณครับคนเหล่านี้มีเกณฑ์ที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณครับ เอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและการงานครับ อย่าลืมนะครับคนเกิดปีกุนทั้งหลายการทำนายดวงชะตาเนี่ยเป็นเหมือนกับการที่เรากางแผนที่ชีวิตหรือการมีเข็มทิศนะครับก็ทำให้เรานั้นได้รู้ว่าชีวิตของเรามีทางเลือกมากมายสักเพียงใดนะครับขอให้คำทำนายในวันนี้เนี่ยเป็นดั่งพลังใจละกันเป็นเข็มทิศสำหรับหลายๆท่านที่กำลังมองหาคำตอบในหลายๆเรื่องของชีวิตนะครับหรือเป็นดั่งเครื่องเตือนใจที่ให้คุณนั้นใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทนะครับจงจำไว้เสมอครับว่าคำทำนายเป็นเพียงเข็มทิศเป็นเพียงแผนที่ชีวิตแต่ชีวิตของเราอะครับเราต้องลิขิตเองนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ